มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พ่อเลี้ยงเข้าใจผิดแล้ว เขาเป็นถึงคุณหญิงจะมีใจกากีได้ยังไง พรานจอน จอนสะดุ้งโยงที่ถูกตะคอกใส่ อะไรกันพ่อเลี้ยง น่าจะชนกันอยู่แล้ว ตะคอกจนผมสะดุ้ง นี่ขนาดกินเบียร์ไปขวดเดียว เมาไม่รู้เรื่องแล้วเหรอ ถ้าหล่อดาวลอยบ้านผมสักแก้ว มีออกไปเต้นแรงเต้นกาที่ถนนหน้าบ้านเหรอเนี่ย ผมไม่ได้เมา ไม่ได้บ้า พรานน่ะสิบ้า พูดไม่รู้เรื่องสักที ไอ้พันหรือบอกพรานทีว่าอะไรมันเกิดขึ้น คนขับรถสบโอกาสรีบเอ่ย พรานจอนที่พ่อเลี้ยงโมโหโกรธาอยู่เนี่ย เพราะคุณนกยูงนี้ไม่สั่งนั่งไม่ล้าต่างหากล่ะ ลูกข้าเป็นแบบนั้นจริงเหรอ จอมพรานหันไปถามเสียงดังขึ้น จริงสิครับ ไม่เช่นนั้นพ่อเลี้ยงจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟถึงเพียงนี้เหรอ อืม ลูกข้าทำไม่ถูกจริงๆ เดี๋ยวก่อนพ่อเลี้ยงไม่ใช่ผัวมันนี่ มันคงหนีสั่งนั่งหลากับคุณพศมั้ง แล้วคุณพศไม่ได้บอกพ่อเลี้ยง ผมว่าอย่าถือสามันเลย แต่ยังไงแล้วผมจะเตือนมันอีกที จะเป็นแม่เลี้ยงวันข้างหน้าจะต้อง พราน นี่พรานไม่รู้เรื่องจริงๆหรือแกล้งไม่รู้กันแน่นะ เรื่องคุณหญิงน่ะผมพอรู้ แต่ตอนนี้เข้าป่าไปแล้ว ผมยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมมาใช้เส้นทางนี้เดินทาง น่าจะเจาะเข้าทางตากจะใกล้กว่าเป็นไหนๆ ทางอมก๋อยเส้นทางลำบากด้วย พอพอนกยูงหนีไปหาผัวเก่าเข้าใจยัง พ่อเลี้ยงเหมืองแรกกระแทกเสียงดังขับห้อง จอมพรานในอดีตตาโตเท่าไข่ห่านทันที ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเลี้ยงพูดผิดพูดไม่ได้นะ จะบ้าตายแล้วเว้ย อย่าพึ่งบ้าสิพ่อเลี้ยง เรายังพูดกันไม่รู้เรื่องเลย พ่อเลี้ยงฉัดหน้าแดงจัด ถ้าไม่ใช่พรานจ้อนคงถูกชกหน้าหงายเก่งไปแล้ว ไอ้พันลือพูดให้พ่อเลี้ยงเข้าใจทีสิวะ ครับผม นี่พรานจ้อน คุณนกยูงห่อผ้าหนีกลับไปหาหนานสิงคานพ่อเลี้ยงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมาสองสามวันแล้วเข้าใจยังล่ะ เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงมันบอกข้าว่าไปเที่ยวบ้านเพราะคิดถึงบ้าน แต่เรื่องนี้ไปหาหนานสิงคานคงไม่จำเป็นตรงนี้หรอก เพราะนกยูงมันก็คงจะไปพบวันสองวันนี้แล้ว ไอ้นานมันไปตั้งอาสมอยู่ในป่าฝึกวิชาอาคมอยู่หลายเดือนแล้ว ฉัตรชี้หน้าพรานจ้อน ลูกสาวพรานทำแบบนี้เท่ากับตบหน้าผมไม่รักศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงด้วยไหนบอกว่ารักเจ้าพจน์ลูกชายผมแล้วทำไมต้องกลับไปหาแฟนเก่า ความจริงนกยูงมันไม่ได้รักนางสิงคาหรอกนะไอ้นานสิหลงรักมัน คำพูดซื่อๆของพรานจ้อนกลายเป็นน้ำมันเบนซีนราดเข้ากองไฟเสีย พ่อเลี้ยงฉัตรโกรธจนตัวสั่นแต่ก็ยังกริ่งเกรงพรานจ้อนในบางเรื่องอยู่บ้าง เช่นรู้เส้นทางดอยโงมดอยทองคำอันเร้นลับจึงไม่ถูกตะเพิด เอาละเอาละเรามาพูดกันให้รู้เรื่องให้แห้งไปเลย พ่อเลี้ยงฉัตรตัดบทกลับสะดุ้งเมื่อพรานคนซื่อบอกว่า พูดแห้งพูดยังไงพูดเปียกพูดยังไงข้าไม่เข้าใจ เจ้าของบ้านหงายหลังพิงพนักโซฟาหนานุ่มมือตบหน้าผากตัวเองครวญออกมาเสียงดัง โธ่โธ่อุตส่าห์ดื่มเบียร์นึกว่าจะพูดกันอย่างเปิดอกรู้เรื่องกลับร้ายกว่าเก่าอีกปวดกระบาลชิบหายเลย พรานจ้อนยื่นหน้าเข้าไปอีก ผมบอกแล้วล่อเบียร์กลางวันแสกๆมันทำให้ปวดหัว ผันรีบสอน พ่อเลี้ยงไม่ได้ปวดหัวเพราะดื่มเบียร์ปวดหัวเพราะพรานพูดไม่รู้เรื่องเข้าใจไหม ข้าว่าข้าพูดรู้เรื่องนะที่พ่อเลี้ยงพูดมาข้าก็เข้าใจหมด ฉัตรรีบนั่งตัวตรง งั้นบอกมาสินกยูงขนข้าวของเสื้อผ้ากลับทุ่งจำเริงหมดใช่ไหม ก็เห็นกระเป๋าใบใหญ่อยู่นะแต่ข้าไม่รู้ว่าหมดหรือไม่หมดเราไม่ได้คุยกันมากมายอะไรต้องรีบเข้านอนเพราะจะต้องเข้าป่าพอดีข้าท้องเสียทั้งคืนเข้าป่าไม่ไหวก็เลยให้นกยูงมันเข้าไปแทน ไปหานานสิงคานใช่ไหม คิดว่าคงไปนะเพราะเส้นทางผ่านด้วย พ่อเลี้ยงฉัตรถอนใจหนักๆระยำที่สุดเอาละพรานเป็นอันว่าเราพูดกันรู้เรื่องดีแล้วนะเรื่องนี้ นั่นน่ะสิ เออนี่พ่อเลี้ยงที่ข้ารีบเข้ามาพบวันนี้ก็เพื่อมาพูดเรื่องนึง เรื่องอะไรอีกแค่เรื่องนี้ผมก็ปวดกระบาลแทบร้าวแล้วนะ บอกแล้วไม่เชื่อล่อเบี้ยกลางวันแสกๆมันก็ปวดหัวสิครับแดดล่มลมตกไปแล้วไม่เป็นไร งั้นรีบรีบว่ามาเรื่องอะไร พ่อเลี้ยงจะรีบไปไหน พูดเรื่องที่จะพูดมาสิ บอกแทบเป็นเสียงตะโกน ทว่าจอมพรานแห่งทุ่งจำเริงกลับไม่โกรธเพราะไม่เหมือนใครตรงที่ถ้าดื่มแล้วกลายเป็นคนใจเย็นที่สุดแต่ถ้าปกติแล้วก็ใครมาตะคอกใส่แบบนี้มีหวังได้หงายหลังผึ่งทันที พ่อเลี้ยงจะเปิดเหมืองแร่ทองคำไม่ใช่หรือ ใช่แล้วทำไม ข้ามาขอร้องอย่าเปิดเลยนะเพราะคณะคุณพจน์ไปกันหลายคนเหลือหลอดกลับมาเพียงสามคนทั้งนกยูงมัน ผีดอยโงมหวงสมบัติมาก ข้าไม่อยากให้คุณพจน์ตายลูกข้าจะกลายเป็นหม่าย ผู้หญิงเป็นหม่ายคนบ้านข้ารังเกียจนะ อย่างที่พูดกันติดปากว่า สาวแก่แม่หม่ายของไม่น่าดูไม่น่าแลเชื่อข้าเหอะนะพ่อเลี้ยง เรื่องนี้ผมไม่สนใจอยู่แล้วแม่เลี้ยงทิพย์กับคุณหญิงเขากำลังเดินเรื่องผมคงห้ามสองคนนั้นไม่ได้ คุณหญิงไม่ได้ยุ่งเรื่องทองนะพ่อเลี้ยงคุณหญิงมีทุกเรื่องเครื่องบินตก ฮะ ฉัตรสะดุ้งเฮือกถามเสียงรัวเร็วปรือ พานรู้ได้ยังไงว่าเครื่องตกแล้วทิพย์กับตาพดรอดไหม เอ๊ะผมไม่ทราบนะครับไม่ได้ถามละเอียดด้วยเห็นว่าเป็นเรื่องเจ้าเรื่องนายเราเป็นแค่พรานนำทางก็นำทางให้ถึงจุดหมายที่เขาจ้างเท่านั้น เดี๋ยวก่อนพรานจอนคุณหญิงที่ว่าเนี่ยชื่ออะไรครับ ผันสอดขึ้น โอ้ยข้าจำไม่ได้หรอกชื่อเจ้าชื่อนายยาวเป็นวา ไม่เฉพาะฉัตรเท่านั้นที่ปวดหัวผันอีกคนส่ายหน้าและล่าถอยออกไปจากที่แห่งนั้นเพราะปวดหนึบที่ศีรษะด้านซ้ายแบบคนเป็นไมเกรนอีกคน ตีสี่กับสิบนาที นกยูงลุกขึ้นมาสุมไฟที่หน้าโพรงหิน กระทั่งไฟลุกโชน ทำให้โพรงหินสว่างและอุ่นกันอีกครั้ง อีสาวบ้านป่าเหลียวเข้าในโพรงหิน ต้องสะท้อนสะท้านใจ ต่างก็กอดกันเป็นคู่คู่เพราะความหนาวเหน็บ อุมาพรนั้นหลุดเข้าไปอยู่ในอ้อมอกของธนูทอง เจ้าหนุ่มแต่งตัวแปลก และท่าทางมีอารมณ์สนุกสนานทุกวินาที หม่อมราชวงศ์หญิงนั้นกอดทางเบื้องหลังร้อยเอกสรยุทธ เป็นการกอดที่ราชสกุลหญิงไม่ได้ตั้งใจอย่างแน่นอน เป็นเพราะความหนาวเหน็บบังคับแน่ๆ ไม่ยักก็หันหน้าเข้าหากัน เหมือนคู่ของธนูทอง เล็กกับจืดสองคนขับรถไม่ถึงกับกอดกัน แต่ก็นอนตะแคงเบียดกันจนชิด รวมๆแล้วทั้งหมดไม่มีผ้าห่มมาด้วย แต่มีเสื้อและกางเกงกันหนาวอย่างดี แต่ก็กันหนาวได้เพียง หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เสียงเก้งหรือฟานร้องดังทางสันดอยลูกซ้ายมือ เสียงมันก้องป่า ฟังแล้วรู้สึกแปลกสำหรับคนที่ไม่เคยได้ยินฟานร้อง แต่สำหรับนกยูงแล้วเฉยๆ แต่ถ้าพรานป่าคนอื่นได้ยินแล้วก็ ท้องไส้ลั่นโครกครากแน่ เพราะลาบฟานเป็นอาหารวิเศษสุด เสียงนกถือทื่อร้องเหมือนคนแก่ใกล้จะตาย ดังไม่ไกลจากที่ที่ทุกคนนอน นกเขาแมวพันหนึ่งส่งเสียงประสานขึ้น ไม่ผิดเสียงผีป่าบ่นงึมงำ เสียงไก่ป่ากลับขันไกลออกไปไม่มากนัก เสียงของมันดังเจ้ยแจ้วน่าฟังที่สุด แต่เสียงของนกดูเหว่านี่สิ ฟังแล้วโหยหายิ่งนัก พรานสาวนึกถึงคนที่อยู่ไกลถึงญี่ปุ่น ใจหวิวโหยหาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แต่เมื่อคำพูดของแม่เลี้ยงทิพวรรณและ และคุณหญิงสุพิษไหลเข้าสู่เจติกะละก็ กลับต้องถอนใจเฮือกใหญ่ คนอย่างหล่อนเมื่อตัดสินใจไปข้างหน้าแล้วละก็ จะไม่หวนกลับไปข้างหลังอีกเป็นอันขาด ชนบทนั้นการหย่าร้าง โดยเฉพาะหญิงหอบผ้ากลับรังเก่า ไม่ใช่ของดีนัก เป็นขี้ปากของชาวบ้านไปอีกนานแสนนานทีเดียว แต่ถ้ากลับมาพร้อมสร้างฐานะให้พ่อแม่ทางบ้าน จนมั่งคั่งใหญ่โตระโหฐานแล้วแล้วก็ สรรเสริญกันเป็นสิบปีเหมือนกัน เราไม่ถือโทษโกรธเคืองแม่เลี้ยงทิพวรรณ ที่มีความรู้สึกและต้องการให้คุณพจน์แต่งงานกับคนมีฐานะเหมือนกัน มีความรู้แบบเดียวกัน จบมาจากเมืองนอกเมืองนาเช่นกัน เรามันลูกพรานป่าจบแค่ม.สามเท่านั้น หากไปเมืองนอกเมืองนา เราพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง รู้แต่คำพูดง่ายๆพื้นฐานเล็กน้อยเท่านั้น การเข้าสังคมก็เหมือนกัน เราปรับตัวยังไงก็คงเข้าไม่ได้หรอก เพราะสังคมของเราง่ายๆ ไม่สวมหน้ากากเข้าหากัน การพูดการจาเราก็ชอบใช้คำพูดง่ายๆ ซื่อๆ ตรงไปตรงมา ดีก็ว่าดี ไม่ดีก็ว่าไม่ดีกันไปเลย งานการภายในบ้านก็เหมือนกัน ห้ามไม่ให้เราทำโน่นทำนี่ เราเคยตกน้ำตำข้าวตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นกับพ่อแม่ จะให้เรานั่งแต่งหน้าทาเล็บเป็นคุณนายไม่ได้หรอก รวมๆแล้วเราเข้าไปอยู่กับครอบครัวคนในเวียงไม่ได้ แม้เราจะรักคุณพจน์มากสักเพียงใดก็ตาม จากนี้เราจะท่องป่าไปเรื่อยๆ แม้คณะนี้เขาจะเลิกจ้างแล้วก็ตาม ป่าทำให้เราลืมอะไรๆได้ นกยูงออกจากภวังค์เมื่อร่างร่างหนึ่งลุกมา แล้วขยับมือผิงไฟพร้อมทั้งปากสั่นหนาว หนาวเหลือเกิน เหมือนอยู่เมืองนอกเป๊ะเลย นกยูงไม่หนาวเหรอจ๊ะ หม่อมราชวงศ์พิชานันท์ถามเสียงสั่นข้างกระทบกัน หนาวค่ะ แต่พอผิงไฟก็อุ่นขึ้น คุณหญิงไม่ได้เตรียมผ้าเต็นท์กันมาเลยเหรอคะ ไม่ เราพยายามให้ตัวเบาที่สุด เพราะรู้ว่าจะต้องลุยป่าอีกมาก ขืนเอาผ้าเต็นท์ผ้าห่มมา เราคงไปได้ไม่ไกล แต่เสื้อกับกางเกงชุดนี้กันหนาวได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย พรานสาวรู้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนั้น เพราะเห็นแล้วเหมือนชุดที่เขาใส่แข่งรถ และชุดดับเพลิง ราคาชุดละเท่าไหร่คะคุณหญิง เฉพาะของฉันเนี่ยตกหกหมื่นกว่าบาท ซื้อเมืองนอกนะ เมืองไทยแพงกว่าตั้งหลายเท่า เป็นชุดที่เขาใส่แข่งรถไง คือไม่ร้อนและไม่หนาว มันเป็นชุดที่สร้างจากใยสังเคราะห์ ซึ่งวิวัฒนาการใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆจากพวกฝรั่ง คุณหญิงคงมาเมืองเหนือบ่อยใช่ไหมคะ ก็บ่อยนะ หน้าหนาวก็มาบ่อยเหมือนกัน เพราะท่านพ่อเป็นนักวิจัยพืชผักเมืองหนาวอยู่แล้ว เลยขึ้นแต่ดอย เออนี่นกยูง เธอหายไข้แล้วเหรอ ค่ะ หายจริงๆนะ ไม่ใช่ยังมีเนื้อไข้อยู่ ฉันจะไม่อนุญาตให้เดินทาง ต้องพักผ่อนจนหาย หายจริงๆค่ะ และได้นอนแต่หัววัน ก็เลยดีขึ้นหมด ตกลงเราออกเดินทางกันเมื่อสว่างนะคะ ราชนิกุลสาวสวยยิ้มนิดหนึ่ง ทานข้าวเช้ากันเสียก่อน เธอหุงข้าวเลยนะ เอ๊ะ ไม่ทานเช้ากันไม่ใช่หรือคะ เธอไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ว่าพวกฉันจะตายกันให้ได้เมื่อวานเพราะความหิว ค่ะ เดี๋ยวให้สว่างอีกนิด ฉันจะจัดการ นกยูง เธอมีแฟนหรือยัง หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์เปลี่ยนเรื่องคุย มีแล้วค่ะ เหรอ แล้วที่บ้านเมื่อคืนก่อนไม่เห็นนี่ เขาไม่อยู่ค่ะ อ๋อ ว่าก็ว่าเหอะนะ มานี่เขาไม่ว่าอะไรเธอเหรอ ไม่ว่าหรอกค่ะ อีกอย่างฉันมาแทนพ่อไม่ได้ตั้งใจจะมาจริงๆ แต่คุณหญิงวางใจเถอะค่ะ ฉันจะนำทางให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ ขอบใจจ้า แต่ฉันขอพูดตามตรงนะ เกิดมาก็เพิ่งเห็นเธอนี่แหละที่เป็นพรานหญิง พ่อเป็นพราน แม่ก็ไม่มีเสียไปนานแล้ว ไปที่ไหนๆพ่อก็เลยพาไปด้วย จึงรู้เรื่องพรานไพรไปด้วยค่ะ อ๋อ แต่เธอผิวสวยจัง ฉันยังอิจฉาเธอเลยนะนกยูง คุณหญิงผิวขาวผุดผ่องสวยออก ขาวจริง แต่ไม่นวลเนียนเหมือนเธอ หน้าตาเธอก็ innocent ด้วย แต่แกร่งนะ คุณหญิงสวยสง่านะคะ ขอโทษ ผู้กองเป็น เพื่อนจ้ะ คู่มั่นก็ไม่ใช่ ฉันมัวแต่วิจัยงานเกษตรร่วมกับท่านพ่อ เลยลืมเรื่องความรักไป แต่สรยุทธเขาก็มาจีบบ่อยๆ นี่ก็อาสามาช่วยค้นหาท่านพ่อด้วย เหรอคะ อืม ครอบครัวคุณหญิงเป็นครอบครัวเจ้าครอบครัวนาย ทำไมมาปลูกพืชล่ะคะ ราชสกุลสาวสวยยิ้มบางๆ มันเป็นความชอบน่ะ ท่านพ่อชอบต้นไม้ต้นไร่ ส่งผลมาถึงฉันชอบด้วย เราทำอาชีพเกี่ยวกับพืชผักเป็นอาชีพเลย โดยเฉพาะเพาะเมล็ดและเพาะกล้าไม้ต่างๆขาย ท่านพ่อนำไปเพาะบนดอยที่แม่เสรียง ก็เลยฮอตกอย่างที่รู้นั่นแหละ สว่างแล้วฉันขอตัวไปหุงข้าวนะคะ พรานสาวไม่รอคำอนุญาตออกจากที่แห่งนั้นไปยังกองสัมภาระทันที การเดินทางในป่าเพื่อเข้าหาเป้าหมายนั้น ใช่จะเหมือนกันทุกที่เสมอไป บางแห่งเป้าหมายดูตามแผนที่แล้วไม่ไกลเลย แต่กลับเดินหลายวันจึงจะถึงเป้าหมายที่ต้องการ ขณะที่อีกแห่งหนึ่งไกลกว่า กลับถึงเร็วกว่าหลายเท่านัก เป็นเพราะอุปสรรคของเส้นทางไม่เหมือนกัน ก่อนออกเดินทางพรานจ้อนกับนกยูงก็บอกแก่คณะค้นหาฮอตก โดยย้ำแล้วย้ำอีกว่า อาจวันเดียวถึง หรืออาจหลายวันถึง หรือไม่ถึงเสียเลยก็ได้ สิบโมงเศษ นกยูงพาทุกคนลงสู่ที่ต่ำใต้ลงไปเรื่อยๆ หมายถึงลงสู่พื้นน้ำราบ หรือไม่ก็ก้นห้วย แต่ทั้งหมดมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เพราะต้นไม้สูงมองจนคอตั้งบ่าจึงจะเห็นฟ้า จากนั้นไม่เห็นอะไร เมื่อลงมาสู่ที่ต่ำสุด กลายเป็นก้นห้วยร้างไปเสีย เนื่องจากน้ำห้วยเปลี่ยนทางเดิน บริเวณนี้จึงเป็นห้วยร้าง แต่ก็มีต้นไผ่พื้นเมืองขึ้นหนาแน่นไปตลอด นกยูงหยุด ทุกคนก็หยุดและหายใจหอบเหนื่อย หลายคนดีใจที่พรานสาวจะพัก พรานสาวกลับลังเลอะไรบางอย่างที่จะผ่านป่าไผ่พื้นเมือง จะพักบริเวณนี้ใช่ไหมนกยูง ร้อยเอกสรยุทธถามเสียงเหนื่อยหอบ เปล่า หล่อนบอกสั้นๆ ธนูทองขยับเข้ามาแยกเขี้ยวถาม เพราะเหนื่อยเหลือกำลังที่พรานสาวพาลงไม่ยอมหยุดพักเลย อะไรกัน ลงมาถึงที่ร่มรื่นขนาดนี้แล้วยังไม่พัก จะไปพักที่โล่งแจ้งแดดจ้างั้นเหรือแม่คุณ ใช่ ฮะ หมายความว่า ฉันอาจจะเดินเลี่ยงป่าไผ่นี้หรือไม่ก็ย้อนกลับ โอ้ย เจ้าหนุ่มผู้มีอารมณ์ดีตลอดเวลาหลุดปากเข่าอ่อน เพราะกว่าจะลงมาถึงก้นห้วยร้าง ป่าไผ่พื้นเมืองอุดมสมบูรณ์อย่างประหลาดนี้สะบ้าหัวเข่าทุกคน เว้นนกยูงแทบจะหลุดเสียให้ได้ พรานสาวกลับจะไม่ยอมเข้าไปพักที่ป่าไผ่ดื้อๆหม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันถามเบาๆ เธอต้องมีเหตุผลแน่ๆที่จะไม่ยอมเข้าไปพักในป่าไผ่เนี้ย ค่ะพ่อสอนเสมอว่าป่าไผ่เป็นที่อยู่ของอสรพิษเพราะมันร่มรื่น เหรองั้นเอาไงกันดี ราชสกุลสาวสวยถามด้วยสีหน้าไม่สู้ดี ฉันกำลังตัดสินใจอยู่ค่ะเหตุที่ลังเลก็เพราะว่าจะลองเสี่ยงดูหรือจะย้อนกลับ ถ้าย้อนกลับจะอ้อมมากเสียเวลาครึ่งวันแปลว่าวันนี้ทั้งวันกลับไปตั้งต้นเดินกันใหม่เช่นตอนเช้า ฉันว่าเสี่ยงดีกว่านกยูงคงไม่มีอะไรมั้ง จะให้ฉันเดินอ้อมสะบ้าหัวเขาคงหลุดแน่ๆเลย อีกอย่างก็หมดกำลังด้วย ธนูทองอาจารย์หนุ่มศิลปะรีบบอก คุณหญิงล่ะคะ พรานสาวหันไปขอความเห็น นั่นสิฉันก็ลังเลอย่างเธอนั่นแหละเพราะตัดสินใจยากชะมัด ฉันขอออกความเห็นมั่งนะคงไม่มีอะไรนะขืนย้อนกลับหรือไปทางอื่น ฉันคงหมดแรงข้าวต้มเวลานี้ก็จวนหมดอยู่แล้วเนี่ย อุมาพรบอกเสียงไม่หายเหนื่อย เอางี้ ร้อยเอกสรยุทธเข้ามาตัดสินให้ เราเข้าไปในป่าไผ่เหอะความปลอดภัยฉันรับรองเองฉันยิงปืนใช้ได้นะ ผู้กองครับผมสองคนขอสนับสนุนครับ เจิดรีบบอกเสียงเหนื่อยหอบเช่นกัน เอาเป็นว่าเสี่ยงผ่านป่าไผ่ใช่ไหมคะ นกยูงขอความเห็นคนทั้งหมดอีกครั้ง ตกลง บอกเป็นเสียงเดียว เว้นหม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันเท่านั้นที่ไม่ยอมออกความเห็น มองด้านข้างพรานสาวผิวเนียนอย่างใช้ความคิด เมื่อมติออกมาเป็นเอกฉันท์เช่นนั้น นกยูงก็จำต้องเดินนำผ่านป่าไผ่ประหลาดนั่นอีกครั้ง หลายคนคิดว่าพรานสาวจะหยุดพักเมื่อเข้าเขตร่มครึ้มของป่าไผ่ หล่อนกลับเดินนำไปเรื่อยๆไม่ให้อานัตสัญญาณหยุดสักที เดินกันมาอีกเป็นร้อยร้อยเมตรทุกคนก็ไม่กล้าที่จะหยุดทั้งๆที่แทบจะหมดแรงข้าวต้มกันอยู่แล้ว หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันกัดฟันเดินจนทันนกยูงถามเสียงเหนื่อยหอบ อีกนานไหมจะหยุดพักน่ะ ยังหยุดไม่ได้ที่นี่ไม่น่าไว้ใจคุณหญิงระวังตัวด้วย พิชานันเหลียวหน้าเหลียวหลังก็ไม่เห็นสิ่งใดผิดปกติ แต่พอเหลียวมองพรานสาวเห็นสีหน้าเคร่งเครียดหนัก หยุด อีสาวบ้านป่าสั่งกระทันหัน โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ